ถ้าพูดถึงซัมเมอร์จะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงทะเล แต่พอพูดถึงทะเลจะว่ามันก็จะมีเรื่องของแสงแดดใช่ไหมคะ แดดแรงอะไรเงี้ย เรื่องของลม คืออยากไปเที่ยวก็อยากไป อยากสวยก็อยากสวย <laughs> แต่ก็กลัวผมจะเสีย แต่ว่าเนี่ยแหละเป็นปัญหาใหญ่แล้วก็เป็นปัญหาสำคัญสำหรับผู้หญิง แล้วจะรู้สึกว่าผู้หญิงอย่างเราเนี่ยก็ต้องรู้จักวิธีการดูแลเส้นผมของตัวเอง คือถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีผมเพื่อรับซัมเมอร์เราก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเส้นผมของเราด้วยค่ะ ถ้าเอาอย่างจ้าก็จะก่อนทำสีแล้วก็หลังทำสีก็จะบำรุง ก็คือถ้าอยากสวยก็ต้องดูแลอย่างพิเศษนิดนึงค่ะ จ้าจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนและก็เคราตินค่ะ เคราตินจะช่วยให้ผมแข็งแรง ไม่เปราะง่าย ไม่ขาดง่าย ส่วนคอลลาเจนก็จะมาช่วยทดแทนโปรตีนที่ถูกทำลายไปจากการที่เราทำสีผมอะค่ะ นี่แหละโลแลนอโรมา